อ่ะ ไป เร็วมาเร็ว
โอ้กระเป๋าสวยดีจังเลย
เอา
เออ
อันนี้ทวดทวดให้ตังหนูอ่ะ ทุจ้าก่อนสวยๆหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
ใส่เกงตัวใหญ่แท้ล่ะ
หอมแก้มก่อน
อันด้วยล่ะกระตูดใหญ่ด้วยเสื้อตัวน้อยอ่ะ
หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อนดูดูหันข้างหันข้างก่อน
แล้วเมื่อไหร่จะลดสักที
โอ้ยเดี๋ยวค่อยลดจะรีบไปไหน
เหรอ
คนกำลังอร่อย
เอออีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอย่าโดนตาน้อง
โอ้
อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
คนกำลังอร่อยแล้ว
นั่งอัดวิดีโอ
อ่า ไปทวดทวดล่ะ
เออ
อัปเตอร์อ่ะ
เออ
อ่ะ
ครับเฉย
เดี๋ยวอัปเตอร์อยู่เฉยเด้
เงยหน้าขึ้น
ไม่น่าขึ้น
เดี๋ยวจะไปด่าพ่อนะ
ครับ
ครับสิลูก
อย่าไปเถียงพ่อนะ เออครับ
อืมมาทวดอ่ะหอมเจ้าหอมทวดอ่ะ หอมทวดดิ
โอ้ยบ่ต้องหอมตรวจดอกตรวจให้แล้วตรวจให้แล้ว
เร็วเร็วไปเร็ว
มีกระเป๋าสวยจัง
อ่ะเร็ว
ลุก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 ไปแล้วลุกไปแล้ว
หอม <laughs> มาจันบินให้ทวดหอมมาทวดหอมก่อน
นี่
เออ เอาจุ๊บนะ
หันไปทางนู้นดิ
หันหน้ามานี่เออหันหน้ามาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาหาทวดเอากระเป๋าวางไว้
อ
มันหอมมันืก็มีแห้งนู่นแหละมันชื่นใจอ่ะ
ม อืม
กันเมื่อยกันหอมเนี่ย
<laughs>
ถือดีๆสิอย่าให้ตังค์หลุดนะ ได้ค่าได้ค่าไอติมแล้ว
นี่วันนี้วันที่ห้า ธันวาวันพ่อแห่งชาติไง
เออวันพ่อแล้วทีนี้พ่อให้พ่อพ่อให้พ่ออยู่ไหนล่ะพ่อให้พ่อ
อ๋อ